เมื่อพูดถึงแพลตฟอร์ม TikTok เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะใช้กันมากนะคะ สื่อสารเพื่อความบันเทิงหรือว่าดูคลิปสั้นๆ แต่ขณะนี้เริ่มมีโรงแรมบางแห่ง อย่างโรงแรมในออสเตรเลียก็ได้ใช้ TikTok เพื่อเป็นเวทีให้ผู้สมัครงานใช้ TikTok เพื่อแนะนำตัวนะคะ เรียกสั้นๆว่าเป็น TikTok Resume หรือว่าประวัติย่อผ่าน TikTok ค่ะ
Follow us at Hire Me Hilton AU. Head to and search for a position you want to apply for.
กำลังหางานกับฮิลตันใช่ไหม #TikTok Resume โรงแรมฮิลตันออสเตรเลียโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน TikTok ความยาว 34 วินาที ชักชวนผู้สนใจสมัครทำงาน ให้โพสต์คลิปวิดีโอความยาว 1 นาที เพื่อให้แนะนำตัวเองและบอกว่าจะทำอะไรในวันนี้สำหรับลูกค้าของฮิลตัน โดยให้โพสต์เป็นสาธารณะจากบัญชี TikTok ของผู้สมัคร พร้อมติดแท็กชื่อโรงแรมและ #Hire Me Hilton สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกที่จะใช้ TikTok Resume ก็ส่งใบสมัครและเอกสารแนะนำตัวรูปแบบเดิมไปได้นะคะ ผู้อำนวย การ ฝ่ายทรัพยากรบุคคล
Get ready with me behind the scenes, where we go live on the Today Show to share our industry first
ของ Hilton ออสเตรเลีย ให้สัมภาษณ์กับ สื่อถึงเหตุผลที่ เลือกใช้
Hire Hilton
TikTok เป็นช่องทางในการสมัครงาน
pilot program, calling on all Aussie job seekers to ditch traditional cover letters
โดยบอกว่า มุ่งเป้าไป สู่คนรุ่นใหม่
and CVs it.
บวกกับ ความกังวลเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT ในการเขียนเอกสารแนะนำตัว และรูปแบบงานที่ต้องการ
And there we have it, that's a wrap.
คนที่มีทักษะสื่อสาร
Don't forget to follow us at Hire Me Hilton AU.
ระหว่างบุคคล และการพิจารณาจากเอกสารแนะนำตัวรูปแบบเดิม
Hey, boss.
ก็อาจจะไม่ได้
Yeah,
ให้ข้อมูลมากนัก
not gonna make it in today.
ขณะที่การ
I'm looking for a little spark in my career.
ประกาศหางานผ่าน TikTok ก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นจากหลายภาคธุรกิจ